โอเควันนี้ก็สวัสดีกันนะครับในที่ท่านกันด้วยช่องการ Pop Gamer TV S Sport เจ็ดหน่อมการสำหรับนี้อยู่เกมของมันเลยครับเกม Left four Dead สองผมกับ part ที่ห้ากันแล้วมา เดี๋ยวเราก็ทำการนี่คือด่านสุดท้ายครับด่านจบในเรื่องผมเหมือนเดิมครับ เอ สิบหก ผมไอ้ปืนนี้กูยังไม่ใช้เลยปืนนี้ก็ได้ครับผมปืนอะไรไม่รู้ผมโอเค ขึ้นไปครับ ครับเดี๋ยวผมจะวาดอะไรให้ดูครับผมนี่นี่ นี่ครับโอ้โคตรเฟี้ยวเลยครับโคตรใหญ่โคตรยาวกูบอกเลยครับเนี่ย โอ้โหโคตรยาวเดี๋ยวกูเปลี่ยนอาวุธก่อนอันนี้กากกันต้องอันนี้ผมนี่นี่อันนี้เลยครับ ครับ
I'm feeling right.
นี่โคตรเขาโค้งผมเนี่ย แล้ววิ่งข้างบนครับโอ้โห ครับอ่ะใช้นี่ล่ะ นี่โคตรเฟี้ยวครับ เดี๋ยวกูเอาโอเคเปิดประตู ครับอันนี้ก็ตายผมแล้วก็กด วิทยุผม
You better be ready when we get there.
ครับเดี๋ยวหลังจากจบ Left four Dead เกมนี้เดี๋ยวผมต้องไปลง mod เพิ่มนะเพราะคลิปหน้าถ้าผมมีโอกาสได้เล่น Left four Dead เนี่ยจะมี mod ให้ดูมากกว่านี้ผมตอนนี้คือ mod ผมยังลงไม่กี่อย่างไงเลยดูไม่ค่อยเยอะผม ส่วนใหญ่ลงแค่ mod ภาพสวย mod ปืนแล้วก็ไอ้ mod skin ปืนแล้ว mod ตัวละครเท่านั้นนะผมยังไม่ลงรายละเอียดนิดหน่อยผมก็เดี๋ยวรอคราวหน้าครับเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวจะลง mod ให้เยอะกว่านี้ผมเพื่อให้คนดูได้ชมหน่อยเนี่ย ครับ ตรงนี้มันจะให้เราเดินทางตรงนู้นแหละเพื่อขึ้นฮอเฮลิคอปเตอร์เนี่ย จะบอกว่าไปให้ถึงเฮลิคอปเตอร์ที่อยู่อีกด้านหนึ่งผมก็ตามตามภารกิจมันผม เหี้ยโคตรเยอะเลยซอมบี้ เฮ้ยไอ้จักกี้จัดการมัน เออน่ะไป ต่อครับต่อต่อ
Reloading.
นี่ละมึงนี่เนี่ย ครับขึ้น เฮีย ปล่อยให้เพื่อนแม่งรับกรรมแบบเราไปเดียวครับ เราเดินอย่างเดียวปล่อยให้มันอยู่ข้างหลังไปครับ ไหนเปลี่ยนอาวุธได้อาวุธนี้กาก เนี่ย
Reloading here.
Reload ข้างหน้าต้องมีเฮียอะไรได้กูต้องกันไว้ก่อนครับกูขอแดกเนี่ยโอเคไอ้ slingshot นมยาฉีดยาผมเนี่ย ข้างหน้ามีแทงกูจำได้ครับ เดี๋ยวกูไปละ ไม่ใช่กูตายกูเริ่มใหม่นะกูเศร้าเลยเนี่ยคือเรามาแทบไกลครับ เฮียแทง โอ้เฮียโดน เฮียแล้วเฮียแล้ว รีบแดกยาเลยเออกูไปละ ขึ้นขึ้นขึ้นโอเคครับ เฮียรถ เฮียแม่งพังรถเลยโอ้ กูไม่อยู่แล้ว เอาที่ไปกิน ปิ้ว เอาท็อปกูไปแดกครับ กูบอกเลยครับเฮีย hunter เฮียแทงก็มาอีกชิบหายแล้ว เฮียโดนครับเรียบร้อยครับเอ้ยมันช่วยกูอะทุกคนเฮียขอบใจมากไอ้แทง ไปกูไม่อยู่แล้ว หลบไปพวกเวนไอ้ซอมบี้ส้นตีน เนี่ยพอเฮลิคอปเตอร์มาแล้วครับโอ้ขึ้นรีบขึ้นโดยด่วนหน่อม โอเคเราเจอเนี่ย กระทะกระทะฟาดแม่งเลยนะ
Get to the chopper!
อ่ารีบขึ้นครับ ไอ้พวกนั้นแม่งอยู่ตรงนู้นอยู่เลยอม มึงเดินช้าจังวะ ไม่อังโคเหลืออาทิตย์เหลือหนึ่งเปอร์เซ็นต์อีกเฮ้ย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  กูโดนครับเรียบร้อยตายแน่เลย มึงรีบมาช่วยกูแล้วก็เอ้าเร็วๆเออรีบมาเร็ว กูจะตายแล้ว ตายแน่ครับมาเร็วๆไอ้เหี้ยโดนอีก เรียบร้อยตายห่าแล้วครับ มิจิรุตายแล้วผม จบแล้วกูเริ่มใหม่ครับไม่เป็นไรมาแต่คราวนี้ผมจะเล่นแบบเอาเป็นทีมเวิร์กอะไม่ต้องเล่นแบบลอยพวกนี้กันเพราะว่าเดี๋ยวกูตายอีกหน่อมไม่อยากตายซ้ำสองครับมา
We're gonna stroll across the bridge and the
กูผิดเองครับเพราะกูเล่นเล่นไปผมไม่ลอยพวกนี้ไงโอเคครับ
Line us up against the wall and shoot us.
เดี๋ยวนะ เอาให้ระเบิดมาทุกคนโอเค เอากระทะมาก่อนเลยอย่างแรกโอเคไป
You should have stayed at home.
สู้แล้วกูตายต้องเริ่มใหม่ครับ เร็วขึ้นมาเร็ว โอเคเปิดสวิตช์
Four survivors on the bridge. You better be ready when we get there.
โอ้บนไดแม่งไม่ใช่บนไดไอ้สะพานแม่งสามารถเป็นลิฟต์เลื่อนลงมาได้โอ้โหเสื้อไปเลย ครับ เรียบร้อยป่ะ
Right behind you.
ไปไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว
Reloading!
เอ็ม สิบหก อ่ะเนี่ยทำไมหน้าตาแม่งเหมือน เอ็ม สี่ เอ หนึ่ง เลยวะ เติมกระสุน พลังกระสุน เอากระทะไปแดกนี่กระทะกระทะทอดกันเจียวเลยนะมึงเอาไปกูให้เนี่ย พลังกระทะ เอาไปฟาดกินไปสเตน ตีให้ตายตีให้ตายครับเอาให้ตายแล้วฟาดแม่งเลยครับฟิวฟิว อ่าครับเนี่ยเรามาเป็นทีมเวิร์คครับเราได้ปลอดภัยในการเล่นหนุ่ม เขาเรียกว่าทีมเวิร์กนะผม เราตามมาตามมาเร็ว Hunter Hunter ที่ผ่านแล้ว ครับเข้ามาแล้วเข้ามา กูฉีดยาตอนนี้กูตายแล้วโอเค โอเคเดินทางต่อครับ โอเคตรงนี้จะมีแทงครับเราต้องระวังผม ครับตรงนี้จะมีแทงผมออกมา เฮียแทงแทงแทง มึงรีบเข้ามาเลยดอก เฮียตบจะตบเอ้าเฮียชิบหายแล้ว เร็วๆขึ้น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  ครับมาขึ้นตามมาตามมานั่นจริงมันก็ตามมาครับกูบอกเลยครับ เดี๋ยววิ่งเร็ววิ่งเร็วดีที่กูไม่ตกสะพานเนี่ยฮะ อ่าไปกิน ตายหาไปไต้เวน เฮียมีคนตาย เออมึงช่วยเพื่อนมึงหน่อยโอเคครับ ไม่มีระเบิด เอาระเบิดไปกินเอาไปเลยก็ระเบิดกันกินหนุ่ม กับกิน ปิ้ว เอาไปอีกกูให้มึง เอาไปกินเลยตู้ เอาเป็นปลายมา สลิงช็อต เอาเหี้ยไอไอลูน่าตายไปครับไม่เป็นไร เหลือแต่อาโคกับไอนิกนม ครับ มันคงมันคงไม่มันคงตายแหละว่าโอเคแล้วก็เอาตัวรอดคนเดียว โอ้โหแล้วมันจะเดินกลับไปช่วยมันทำไมวะหายหาเอ้ย เดี๋ยวมันก็ตายหรอก เร็วเร็วเร็วเข้ามาเร็ว เหี้ยมันเดินช้าจังวะ นี่ไหน โอเคครับไอ้นั่นตายห่าไปแล้วครับ โอ้เรียบร้อยกูตัวตัวเดียวผมเอาตัวคนเดียวครับโอเค จบเนื้อครับฉากจบสวยงามหนุ่ม ตุ้มเกิดเป็นโกโก้ครันหนุ่มระเบิดกันเลยเดียว โอเคครับจบเนื้อครับ โอเคครับ แต่แก้เลยเดียว โอเคเดี๋ยวเราปิดคลิปไปหนุ่มเดี๋ยวกูออกก่อนออกจากเดินเนี่ยหนุ่มโอเคกด skip ผม โอเคครับอ่าสำหรับวันนี้ก็จบไปที่แล้วผมกับเกม Left four Dead สองผมใน episode เนี่ยผมไอ้นะ The Parish โอเคก็ถ้า ใครอยากดูผมเล่นเกมไอ้ Left four Dead สองเนี่ยก็ ต้องรอนะเดี๋ยวไว้ก่อนผมก็โอเคสำหรับวันนี้ก็เกม Left four Dead สองก็จบเรียบร้อยแล้วผมโอเคถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์และ subscribe กับผมครับผมแล้วกดแชร์ได้ครับโอเคถ้ามีโอกาสเดี๋ยวเล่นต่อแน่นอนครับแล้วก็เนี่ยคราวหน้าถ้าโอกาสมีโอกาสผมเล่นนะผมอยากเล่นด่านนี้ทุกคนเลยนะให้ดูก่อนโอเคครับเนี่ยคราวหน้าผมจะเล่นด่านนี้ให้ดูครับเดี๋ยวนะอ่าเนี่ยด่านห้างนะครับผมถ้ามีโอกาสนะโอเคสำหรับวันนี้ก็ bye ผม